ใน้รวมรูปไม้นี่กับมีรูปกะดิ่งจะวิ่งรูปกระดิ่งใรูปลอยๆอยเดี๋ยวสองร้อยลูกนี่มันงานใบวิ่ชัดๆเลยอ่ะโอเคตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองอำเภอเบตงแล้วนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกาก็ข้างหลังก็จะเป็นตองนะฮะแล้วก็ลูกกับเมียคนนี้นะฮะโอ้ยเมียคนนี้เลย <Okay. S 2> เคยจำชื่อได้นะสะพานนี้มันชื่ออะไรแต่ว่าตอนนี้ลืมไปแล้วอะไรฮาลูฮาลาอะไรทุกอย่างหนึ่งฮายโยไม่รู้เลยสะพานแต่ว่าเป็นจุดที่คนจะต้องมาเช็คอินนะฮะเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปเป็นจุดที่อ่ะสวยจุดหนึ่งเลยของยะลาหรือเบตงเนี่ยฮะ,ะโอเคเดี๋ยวพักถ่ายรูปก,กันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ <Okay. S 2> ใดได้ับรูมานี่รีต่ลงด้้กเดี๋ยวสองร้ร <laughs> อยลูกเอาไอติดว่า <c oughs> รถเยอะแน่ครับติด <c oughs> ตรงคืนนี้นะ <c oughs> น่าจะรถเยอะแน่นอน <c oughs> <ๆ>เพราะว่าน่าจะมีหลายทีมมาเหมือนกันนะครับ มีทั้งจากนาครแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ล้วมาจากที่ไหนนี่มันงานใบวิกชัดๆเลยอ่ะโอ้ยติดล้อลบก่อนลบติดล้อก่อน ครับีอ่ะโอเคครับเดี๋ยวอีกวันสี่าสิบกิโลมั้งต้อตงกันต่อ จักผ่านไปเอาฟิลโมเมนเตอร์นะฮะมาแล้วครับมาแล้วเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างไม่ไปเลยครับสู้โค้งไม่ได้ครับ ครับก็สมาชิกมาครบแล้วนะโอเคก็ครบแล้วครับเดี๋ยวจอดพักกันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็หาเข้าที่พักแล้วก็หาอะไรกินครับผมเย่ทำไปแล้วโอเคเบตงไปหาอะไรกินกันดีกว่าอ่ะโอเคตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองอำเภอเบตงแล้วนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกาแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นตองนะฮะแล้วก็ลูก กับเมียคนนี้นะฮะอุ้ยเมียคนนี้เลยไปเดี๋ยวไปกินไก่เบตงหน่อยจริงๆผมมาที่นี่ประมาณ5ครั้งนะได้กินประมาณ3ครั้งแต่แต่ละครั้งก็ไม่ส้ำร้านกันเลยได้ทุกร้านเลยไมปมากินไก่ไก่บตัตเตงกันดีกว่าโอ้โห ชายจะก,กันทั้งนั้นคุณด,ดูชายจะก,กันฮะสภาพอิดโรยของเขาชายจะก,กันและการสภาพอิดโรยบอบแบบครับบอบแบบหิวสนุกครับสนุกครับเ,เขาคุ้งเป็นไงบ้างฮะรยครยับรวยรอวยไปไปกินไก่ทอดปลาเต่งกันดีกว่า ที่นี่อร่อยมากครับของขึ้นชื่อก็คือข้าวหมูกรอบนะอ้าวตึงพวกหมูมอทำอะไรนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมโอ้จะเอาหมูมาทำไมเนี่ยมีคือสภาพ มากครับตอนนี้ามาถึงขนมกันแล้วเด <c oughs> ี <c oughs> ๋ยวกนนขนม้วลวนมโรยอนตอนนี้นนแล้ว <c oughs> นันน <c oughs> ะโอเคเดี๋ยวลองดูดิว่าของดีเมืองเบตองจะเป็นไงฮะ <c oughs> ลืมถ่ายตอนกินเรียบร้อยกินเสร็จแล้วด้วยความหิว ร oh! ู้มาอะไรเล่อะเี่ย oh ้อยนะเกี่ยวต่า้่วเป็นม่เ็นย่เนโอ้ป่วไม่เป็น